ยะ มาเจอตัวแรงครับวันนี้ mu5702 คูโบต้าครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดครับ เบาๆนิ่มๆครับ สบายๆล้มดิน6ล้อครับ โอ้ลมก็แรงนะขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงครับ ฝากช่องด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของผมครับ ท่านที่กดแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับ โอ้ระวังรถนะลูกเพะ ติดกับถนนใหญ่ครับ โอ้ แทบจะไม่ได้ออกแรงเลยครับ mu5702 คูโบต้า จากทีมงาน เทพภากร เสียกร ขอบพระคุณทีมงานที่ให้มาถ่ายทำนะครับ โอ้ รอนานไหมเนาะรถดำอ่ะ รอรถดำครับ6ล้อดำไปเอาดินอยู่ครับ ยังไม่มาอันนี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว เขตแดนอยู่นี่ครับปักธงไว้ หมดกี่รถแล้วเนาะนี่ ไม่ใช่เป็นพันๆรถแล้วเลยนี่ มาดูครับ mu5702 จากค่ายคูโบต้า เดิมๆครับคันนี้ พอไม่หอนเลย โอ้ เบาวิวเลยครับ แรงเหลือๆ ดันสบายมากเลยครับ รถคันใหญ่ คนขับนี่นิ่มมากเลย ขับได้นิ่มมากเลยครับ รักษารถดีครับแบบนี้ถนอมรถใช้ได้อีกยาวนาน โอ้ ปาดตกแต่งกันไป ดินมันก็แน่นแล้วครับเนี่ย มันเป็นดินเหนียวแล้วครับเนี่ย ดินเหนียวผสมปนดินทราย โอ้ม้วนดีแล้ววะ ม้วนดินดีขนาดเลย ก็แรงอยู่นะครับ แรงมากสบายชิวๆเลยครับ ดันดินไม่มีสะดุดเลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นโดนใจหลายๆคนหลายๆคนครับ <laughs> โดนใจใครหลายๆคนครับรุ่นนี้ ยอดขายดีครับ MU 5702 ดินหนืดๆเหนียวๆครับ ดันมาได้สบายมาก อ่ะ โอเค รอรถดำยังไม่มาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปด้วยเจ้าคูโบต้า MU 5702 ครับฝากช่องด้วยครับ สวัสดีครับ